สวัสดีนะครับผม <coughs> โอ้ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ ก็ พามาดูรถย่ำนาเนาะแต่ว่าแบบนี้ใช่ไหมครับที่ว่ามัน ที่เขาแจ้งความกันนะครับใช่ไหม ในบ้านนะครับแบบนี้ใช่ไหมที่ ตำรวจจับนะครับ โอ้ น่าจะใช่นะเพราะว่าในนี้มีเด็กนะครับ นอนบ้านหลังนี้คนแก่แบบนี้นะครับเนี่ยแล้วเสียงดังนะครับ แต่ว่าที่อื่นพี่สันไม่รู้นะครับแต่ว่า อันนี้คือนาเนี่ยอันนี้คือบ้านเขานะครับหลังเนี่ย แต่แบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ แปลกดีมากนะครับ โอ้ คือเสียงนะมันกระทบกับกำแพงนะครับเนี่ยนะ มันก็เลยดังแรงไปนิดนึงนะครับ ก็ทีมนี้เป็นทีมของพี่เม่นนะครับ รถไม่แรงนะครับ เน้นกำลังนะเพราะว่าเขา ใช้ขุบ คือว่าล็อกดินนะครับง่ายๆประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้ใช้รถมีรอบนะครับใช้เพียงแค่มีกำลังนะครับ เพราะว่าถามว่าทำรอบได้ไหมคือเขาก็ทำได้นะครับแต่ว่า เขาไม่อยากซิ่งมากนะเอาง่ายๆนะครับ คือว่าดินแถวนี้จะเน้นล็อกนะครับ <laughs> ใช่ไหมล็อกคือล็อกดินนะลูกขุบจะไม่หมุนนะครับ อะไรโอ้ มาที่140ซุปเปอร์วาวทันเดอร์ ZT แล้วก็ ทันเดอร์นะครับ ไม่มียันมานะ มีแต่คูโบต้าล้วนๆนะครับ อันนี้ก็โครงสยาม แปลงลูกเตะแล้วนะครับ เพราะว่าบางคนนี่ขับไม่ถนัดนะ แต่อย่างพี่สันเนี่ยขับไม่ถนัดแน่นอนนะเพราะว่ามันยังไงมันยังไม่ชินเนาะต้องให้มีก่อนนะแล้วก็ถึงจะขับได้ เป็นยังไงเป็นยังไง สุดยอด ดูอะไรหรือว่าสุดยอด
พอเขาร็อก
ฮะ
rock and roll อ่ะ
เขาเหม็นได้ร็อกละ แบบนี้เสียงดังไหมเนี่ย ไม่ดังเหรอ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยหูลั่นเลย
คนอื่นไม่ได้ยินนะมันได้ยินหมด
โอ้สำหรับพี่เอไม่ดังแล้วใช่ไหม <laughs> พี่เอบอกไม่ดังนะครับ เข้าหูตึงหมดแล้ว
ล็อกแล้ว
โอ้ล็อกแล้วล็อกแล้ว นี่ <laughs> ตกใจผมนึกว่าจะโค้งลั่น
มาแล้ว
เอ้พวกพี่เนี่ยเป็นยังไงกันเนาะชอบร็อกกันเนาะ
ล็อก
rock and roll นี่ เรื่อยๆเนาะพี่เอไม่ได้ปูดปาด
ฮะ
ไม่ได้ปูดปาดเหมือนพวกบ้าพลัง
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเน้นที่คุณภาพนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะผมอยากจะจ้างไปย่ำมั่งเนี่ย
สำหรับ
เละดีอะ
นาคาดอนนี่เหมาะ
นาคาดอนเนี่ยไปล็อกเล่นนะครับ
ไปล็อก
มาแล้ว
เละหรือยัง
ฮะ
เละหรือยัง
เละเลยเมื่อกี้มองดูไม่เห็นเละเนาะ มีแต่ป่าหญ้าเพราะแต่ย่ำมาแล้วรอบเดียวนะนี่เละ
แต่เรายกล้อเล่นได้ ยกได้เนี่ยตกยังไงยกได้
ได้ ล็อกแล้วล็อกนี่ล็อกแล้ว เอาล็อกอีกล็อกอีก ล็อกอีกล็อก ล็อก
ปั๊บ
นี่ พี่สันบอกได้แล้วพี่สันสั่งได้ <laughs> พี่สันสั่งล็อกนะครับแหม เหมือนรู้เลยว่าตรงนี้มันสูงนะครับเขาจะดึงเลนไปฝั่งโน้น พี่จะล็อกหรือเปล่า ล็อกเลย
ล็อกแล้วปึ๊ก
นี่
โอ้พอล็อกปั๊บควันมือเลย แล้วลากตีนไปด้วยนะ
ก็มันหนักอ่ะ โอ้ล็อกแล้วก็ไปทิ้งตรงนู้นนะครับ
ได้
สั่งได้พี่สันสั่งล็อก แล้วเราจะไปทางไหนต่อดีพี่
เอาโคไว้บ้านสมคิด
ตัวแดงของพี่สันล่ะใกล้เสร็จแล้วเหรอ
ไปครับ
โอ้เดี๋ยวจะเอาโครงไปวางวันนี้นะ
โคไปทิ้งไว้บ้านสมคิด
เดี๋ยวเอาโครงไปทิ้งไว้ก่อน ไม่น่าจะเกินวันสองวันเนาะเดี๋ยวได้ดูแน่เนาะ ของพี่สันนะครับตัวแรง
คิดว่าผมจะขายตัวผมคิดร้องโห หมดแรงจูงใจ
เพราะว่าตัวแรงของพี่สันคือว่าจะเอามาฆ่าพี่เอนะครับ
เออ
พี่เอถึงขนาดจะขายทิ้งเพราะว่า ตามรังควานไม่หยุด <laughs> โอ้เบอร์เรา
ลาวก็มา
FC จากต่างประเทศนะครับ
โทรมาแล้วเมื่อกี้เขาวางไปแล้วเขาวางไปแล้ว
ครับเขาวางไปแล้วเขายิงมา ตัวมาจากต่างประเทศนะ FC เยอะมาก
ลาว
น่าจะสั่งรถอันนั้นแน่เลยรถอีแตนซิ่ง
ใช่
เพราะว่าอีแตนซิ่งของ ชอไก่ไปดังอยู่ที่ประเทศลาวนะครับนี่นะเบอร์ไม่รู้ว่ากี่ตัวเยอะหลายตัวมาก
ประเทศลาวเนี่ย โอ้โห 10 กว่าตัว
ครับ
มาแล้วแป๊บแล้ว
ปัดแปรดปัดแปรด โอ้ดังมากนะครับถ้าไปสะท้อนกับบ้านคนนะ เนี่ย
ผมรู้ว่าเป็นคนรู้จักกันด้วยเนี่ย
กำแพงแต่ว่าในพวกนี้อาจจะเป็นญาติๆนะครับเครือญาติกันเพราะว่า ก็นาก็อยู่แถวๆนี้นะครับเนี่ย ก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ไปที่อื่นนี่ หรือว่าที่อะไรที่ออกข่าวตอนนั้นก็คือว่า อันนี้เนาะเจ้าของนาเขาไม่ถูกกันนะครับก็เลยมีการดำเนินคดีมาแจ้งตำรวจมาประมาณนั้นนะครับตามจริงไม่ใช่อย่างที่เป็นข่าวนะครับ คอยดูใกล้ๆกำแพงนะครับว่ามันจะสะท้อนแรงหรือเปล่านะครับ ถ้ามาใกล้ๆถ้ามาสี่คันติดแบบนี้นะผมว่า สะท้อนแน่นอนนะครับ
ไม่ได้เร่งไปแล้วอ่ะ
เจอกล้องแล้วไม่เร่งเลย
แล้วเขาเร่งมาแก้กล้อง
โอ้ดังอยู่นะดังอยู่นะครับ โอ้ อ๋อดันลม โอ้โห หนักนะครับ ดีนะรถไม่มีกำลังนะครับไอ้รถไม่มีรอบ <laughs> แคมเดิมเนาะ มาแล้วคันนี้ท่อดังหน่อยนะครับ อ่ะ เรียบร้อย โอเค โอเคนะผม วิดีโอชุดนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ